ยามใดที่บุคคลทั้งหลายละเลยการฟังธรรมยามนั้นเขาย่อมเสียโอกาสที่จะได้สัมผัสกับอม,มตะธรรมอันทรงคุณค่าทุกวันนี้มนุษย์ยังสับสนอยู่ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเมื่อไม่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตจริงตั้งเวียนวนอยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ระทมหากจะมีความสุขบ้างก็เพียงเล็กน้อยหรือชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเหมือนหลับแล้วฝันไปครั้นตื่นขึ้นมาก็ยังพบกับความทุกข์อยู่ชีวิตจึงเหมือนถูกตรึงดึยเครื่องพันธนาการยาก จะสลัดออกได้ต่อเมื่อมีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรมจึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตและสามารถสร้างคุณค่าใหแก่ชีวิตได้อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะพระสัมมาสัมพุทธเจา้าตรัสไว้ในพัทเทกัตสูตรว่าอาจเชวะกิจมาตะปัง โกชัญญามรนังสุเวนหะินโนสังรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาความเพียรควรทำในวันนี้ใครเลยจะรู้ว่าความตายจะมีในวันพรุ่งนี้เพราะการผัดเพี้ยนกับพยามุจราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นยอมไม่มี ปัจจุบันมนุษย์น้อยคนนักที่จะนึกถึงความตายคนสนมากจะคิดแต่เรื่องการทำมาหากินคิดว่าวันนี้หรือวันข้างหน้าจะสแสวงหาทรัพย์มาเลี้ยงตนเองและครอบครัวทำให้ประมาทในชีวิตและเลยต่อการสร้างบุญบารมีอันเป็นงานหลักงานที่แท้จริงของชีวิต การสแสวงหาทรัพย์ภายนอกนั้นเป็นเพียงงานลองไปเราสามารถดํำรงชีวิตอยู่ไปจะได้ทำงานหลักต่อไปเท่านั้นการมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจให้ดีเราจะได้ไม่ประมาทร้อไในที่สุดแล้วล้วนต่างต้องตายกันหมดทุกคน หากมีสติระลึกอยู่เสมอว่าชีวิตเราน่ดุดไม้ใกล้ฝั่งไม่รู้ว่าจะล้มลงในวันใดดังนั้นเวลาของชีวิตที่เหลืออยู่จึงควรเร่งสร้างความดีทำงา,ไางนไปด้วยสร้างบุญไปด้วยชีวิตก็จะได้ปลอดภัย ซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเรานั้นไม่อาจจะรู้ได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวแค่ไหนความตายเป็นสิ่งที่กำหนดได้ยากดีที่สุดคือเราควรรีบทำความดีตั้งแต่วันนี้นะจ๊ะในสมัยพุทธกาลมีพ่อค้าท่านหนึ่งมีอาชีพ ค้าขายผ้าหลากหลายชนิดด้วยกันวันหนึ่งขณะที่บรรทุกผ้าเต็มเกวียนห้าร้อยเล่มเดินทางจากเมืองพาราณสีไปยังเมืองสาวัตถีเพื่อทำการค้าตามปกติกลั้นเดินทางมาถึงแม่น้ำสายหนึ่งจึงหยุดที่ริมฝั่งสั่งให้ลูกน้อง พักเวียนคืนนั้นเกิดฝนตกหนักจนกระทั่งน้ำล้นตลิ่งพ่อค้าจึงคิดว่าเราเองก็เดินทางมาไกลถ้าเดินทางต่อก็จะเสียเวลาควรทำการค้าที่นี่ให้แล้วเสร็จตลอดทั้งฤดูฝนฤดูร้อนและฤดูหนาวขณะดเดียวกัน พระบรมศาสดาได้เสด็จผ่านมาพอดีมาเห็นพ่อค้าท่านนี้แล้วทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วนนจึยังทูลถามถึงเหตุนั้นพระบรมศาสดาตรัสว่าอานนท์เธอเห็นพ่อค้าผู้มีทรัพย์คนนั้นไหมพระนนท์ทูลตอบว่าเห็นพระเจ้าค่ะพระบระมศาสดาตรัสต,ต่อไปว่า พ่อค้านะัไม่รู้ว่าอันตรายถึงชีวิตจะเกิดขึ้นกับตนจึงคิดที่จะอยู่ที่นี่ตลอดปีเพื่อทำการค้าขายรานนทูนถามว่า้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันตรายถึงชีวิตจะเกิดขึ้นกับเขาหรือพระเจ้าคะ่ะพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าใช่แล้วอานนท์ พ่อค้านี้จะมีชีวิตยอยู่อีกเพียงเจดวันเท่านั้นพระนนจึงทูลขออนุญาตก็ไปบอกพ่อค้านั้นพ่อค้าก็ได้ถวายอาหารแด่พระเถระพระอนนนจึงถือโอกาสสนทนากับพ่อค้าโดยถามว่าท่านจะอยู่ที่นี่นานไหมพ่อค้าตอบว่า ก็ผมะเดินทางมาไกลจะเดินทางต่อไปอีกก็กลัวจะเสียงานเสียเวลาจึงตั้งใจจะขายสินค้าอยู่ที่นี่ตลอดฤดูกาลพร้วนอนจึงเตือนว่าอุบาสกอันตรายของชีวิตเนะี่ยรู้ได้ยากทำไมท่านมัวประมาทในชีวิตแล้ว รับรมศาสดาตราัสบอกว่าท่านจะมีชีวิตอยู่อีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นพอค้าพอได้ฟังดังนั้นก็ตกใจแล้วก็สลดใจมากแต่ก็มีสติจึงตั้งใจที่จะใช้เวลาที่เหลือน้อยนิดนี้สร้างความดีให้เต็มที่พรอชีวิตของตนเป็นดุดไม้ไกลฝั่ง จากนักถวายสังฆทานมีพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นประธานตลอดเจ็ดวันในวันที่เจ็ดรับรมงศาสดาได้ประธานโอวาทว่าอุบาสกธรรมดาบัณฑิตนไม่ควรประมาทอย่าคิดว่าเราจะอยู่ที่นี่ประกอบการงานตลอดฤดูทั้งสาม ควรคิดถึงความตายบ้างขณะที่ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องความไม่ประมาทในชีวิตอยู่นั้นออกคาก็ได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนาได้ทำใจให้หยุดให้นิ่งตามไปด้วยพอจบพระธรรมเทศนาออกคาก็มีดวงตาเห็นธรรม เขาถึงกายทำระโสะดาบันทันทีเมื่อพระรบรมศา,ศาสดาเสด็จกลับพระครันนั้นก็ได้เดินตาไมไปส่งทันทีที่พระองค์และหมู่ภิกษุสงฆ์กลับมาถึงที่พักเขาก็เกิดปวดทิสสะขึ้นมาอย่างกระทันหันจึงนอนพักและสิ้นชีวิตลงในวันนั้นนั่นเอง เจออน,นีสงสงแห่งบุญที่ได้ตั้งใจทำในช่วงบั้นปลายชีวิตตลอดเจ็ดวันประกอบกับมีดวงตาเห็นธรรมจริงได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเห็นไหมจ๊ะว่าชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นดุดไม้ใกล้ฝั่งชีวิตเราก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะ แต่กำหนดวานเวลาและสถานที่นำไม่ได้เหมือนต้นไม้ลิมตะลิ่งที่ถูกกระแสน้ำซาะให้พังลงไปชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันย่อมถูกกระแสแห่งความชราความเจ็บและความตายทำให้เสื่อมและดับไปได้ทุกเมื่อ บคุคคลใดไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตมันตักเตือนตัวเองอยู่เสมอครีบเร่งทำความเพียรสังสมบุญอยู่เป็นนิดแม้อันตรายแห่งชีวิตจะเกิดขึ้นก็ไม่เกรงกลัวต่อมรณะภัยนั้นเลยนอกจากนี้เราก็ควรพิจารณาว่า สังขารทั้งหลายนะเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนาัตตาไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอีกทั้งยังต้องมานพินิษพิจารณาบ่อยๆเพื่อจะได้ไม่ลืมไม่หลงไหลเพลิดเพลินหมกมุ่นพัวพันอยู่กับสิ่งเหล่านี้อันจะเป็นเหตุให้เราเหินห่างจากการเข้าถึงพระธรรมกาย ยิ่งห่างจากพระธรรมกายซึ่งเป็นต้นแหล่งกำเนิดของความสุขอันเป็นอมตะความทุกข์ก็จะยิ่งได้โอกาสร่างโปร้ามาสู่กายและใจของเราในขณะที่เรากำลังปฏิบัติทำอยู่นี้เราก็จะต้องพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาแม้แต่ร่างกายของเราก็เปลี่ยนแปลงเรื่อยมาตั้งแต่อยู่ในคันมารดานะเป็นจุดเล็กๆเกจเริญเติบโตวด้อาหารของมารดาจกนกระทั่งลืมตามาดูโลกแล้วก็จเจริญเติบโตเรื่อยมาไม่มีคงที่เลยเปลี่ยนแปลงเรื่อยมาตามลำดับ สู่วัยหนุ่มวัยสาววัยกลางคนวัยชราจนกระทั่งสู่เชิงตะกอนในที่สุดเพราะฉะนั้นร่างกายของเราจึงเป็นแต่เพียงเครื่องอาศัยเหมือนบ้านเรือนที่อาศัยกันอยู่ชั่วคราวเท่าน,นั้นในสุดมันก็ต้องผุพังลงไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงนั้ไม่ได้สิ่งที่จะเป็นสรระเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดได้นั้นจะต้องคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงและก่อเกิดความสุขตลอดการคือเป็นนิจจังเป็นสุขขังแล้วก็เป็นอัตตานั่นเองพระพุทธเจ้าได้ทรงวิสุทธิ์แล้วว่าพราะรรรกายนั่นแหละ เป็นนิจจังเป็นสุข,ขังเป็นอัตตาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเทระลึกที่แท้จริงการที่จะเข้าถึงสรณะนี้จะต้องอาศัยอัตตาหิอัตโนนาโถคือเอาร่างกายของเรานี่แหละลงมือฝึกฝนปฏิบัติรู้จักพึ่งตัวเองทำความเพียรโดยการฝึกใจหยุด ใ,ใจนิ่งไม่จะไปสวดมนต์อ้อนวอนจดุดธูปบูชาเพื่อจะให้เข้าถึงสาระที่พึ่งที่ระลึกอย่างนั้นมันเข้าถึงได้ยากแต่าอาศัยตัวเราเท่านั้นเราจะต้องมีความเพียรในการทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเช่นนี้จึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาทในชีวิต เพียรทําใจให้หยุดในหยุดเข้าไปเรื่อยๆหยุดโดยไม่ต้องยัง้งหยุดอย่างไม่ถอนถอยหยุดตลอดเวลาทุกอนุวินาทีทำใจหยุดอย่างนี้แม้พยามัจจุราก็จะย่อท้อจะมองไม่เห็นผู้ที่มีใจหยุดสนิทอย่างแท้จริงดังนั้นใจหยุดนิ่ง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ลูกๆทุกคนตระหนักเสมอว่าสิ่งที่เราจะสูญเสียไปไม่ได้อีกแล้วคือเวลาเพราะเวลาที่ผ่านไปนั้นได้ดึงเอาความแข็งแรงความสดชื่นของร่างกายเรา